มัดนี้เป็นครั้งที่15ตรงกตรงวันที่24พฤศจิกายนพศ2อ6 8น้ข้าพเจ้านายวิทยากัญญาขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวันปฏิเถระเจ้าองค์หลวงหลวงโปสำเร็จรุนหลวงโปบันเดชหลวงโปเสราตลอดทั้งโคบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสัทธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนไตรคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทธายายมนลต่อไป อสบชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลโสอัตระคันจันตเทวตาสัตตมังมนีราจันสาสุนันโตสขามโมกะทังสักเเกามจุรุเปศิริสิขราตะเทศจันตาริเควิมาเนทิเปรประเทศจักาเมทโรพนาคะหเนเเคหาวัตุมหิเกเทผมมาจะเย็นตัวเทวชาลรทธาอุยสมัยยาคาคันตับพนาคเตทันตาทันที่แกยังมุนิวะอระจะนางสาธุวเมโทนันโต ธรรมสวนาโรอายัมพัททนตาธรรมสวนาโรอายัมพัททนตาธรรมสวนาโรอายัมพัททนตาบทสวดนามการสิทธิคาถานาโมตัสสะภควาโตอะระตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภควาโตอะระตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภควาโตอะระตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมตระนังอัญญงุตโธเมสรณังวะรังเอเตนะสาธาวจเจน นาสอนที่เมหนตสพพทานาติเมตระนังอัญญังธรรมโเมตระนังวรัเอเทนสาจวชเชนสอนที่เมหนตสัพพทานาติเมตระนงอัญญังสโคเมตระนังวังเอเทนะตัจวชเชนสอนที่เมหนตสพพทานบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโตมหาการุณิโกนาโถอัธายาัตัภพปปานินางโพเรตวพารมี สภพาโตสัพโธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะโซนมาหนตุสัพพุทธปัตตวามหาการลุนิโกนะโทหิตายะสัพพะพปาณีนำโพเรตวะปารมีสัภปาโตสัมโพธทิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาหนตุสัพพุทธปัตตวามหาการลุนิโกนะโทสุขายะสับพัพปานินำโพเรตวะปารมีสภาปาโตสัมโพธทิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาหนตุสัพพุทธปัตตวา कोर्टमा हाँसमा हाइसोटे मेरो एकांश मेसो भएर पेह्र वथो जमिङमा सङ्घेन सथे पचम विघुसते हित तद हीश्वरोधा हिदेवता ये भूये नी पतिता हुगवंता सुजना कोथ कौत सुधा वसुखा थे तथ होगवा सुखे सुविहति गिरोमता पचम विघुसते हित्वरो दधा देवता ये भूये नदी पतिता होते भगवंतायाको संकून म น้ำปีเยกในปากวาเติะประทังกเมยมะอุปสังคกมิตวาปากวัโตสันติเกตปัจเจกคาถาปัตเตยยะมติอัตโกตาเทวตาเตยยะทาปีนามะพระราวาภูริโสชมาชิตังวาบังปตาริยาภาษาริตังวาบังกมิตย์เจยเอวะเมวะสุทาวาเตยสุทัยเทวตุอันตรายิตาปากวัโตบุรโตวตุรังสุอัตโกตาเทวตาปากวัตตังอัป อภิวาเทตวะเอกมตังอตังโสเอกมตังติโตโคเอกาเทวตาบกวโตสันติเกยัมังกตังอปติมหาสมโยบวนสมิงเทวกายาสมาคตาอากาตัมหายัมังธรรมะสัมยังตกิตาเวยวาอ布拉ชิตสังคันติอตโคอปร拉เทวตาบกวโตสันติเกยัมังกตังอปติตันลภกวสมาถักทังสุจิตังอัตโนอุชุกามังค์โสสารเทวเนทานิคราเหตวาอธิริยานิวรักขันติปันติตาติ อาตโคออร拉เทวตาปากกวตโตสันติเกอมงกะทังอภัติเจตวากิรังเจตวาปริฆังอินทคีรังโอหัดจมอเมชาเทจรันติสุธาเวมราชโคมตาสุทธนตาสุโสนะครับเทอทโคอร拉เทวตาปากกวตโตสันติเกอมงกะทังอภัติเจเกจิปุตังสจรนังกตาเสนาเตกมิสันติอปายุโภมิงกายามานุสังเถังเทวเทวกายังเปรูโูรสินติเถอตโคอาตโคออร拉 အတ္တကိ Lust ုဘဂဝါဘိကဝါမန္တေစီရေပောယေနဘဂဝါသသောကထာသသောသေဝတာသာနိပါတိတာဟောတိသတ္ထာကံသသနာယဘိကော ਸੰ ခဇယေဝိတေဘဂဝေအဟိဇုံတိတမ္မတာနံရဏ္တောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါတေသံပိဘဂဝန္တနံအတရမယေဝသေဝတာသာနိပါတိတာအဟိဆုံးစေယထာပိမဟံအတရိယေပိတေဘိကောဝေပဝိသံတိအတ္တကဓမ္မတနံနံရဏ္တောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါတေသံပိဘဂဝန္တနံအတရမယေဝသေဝတာသာနိပါတိတာ ภเวสันติเสยยตาภิมานเอตเรอติคิสามิภิกขเวเทวคายนะนมามิกิฏายยตามีภิกขเวเทวคายนะนมามิเตติสามิภิกขเวเทวคายนะนมานิตังโสนาธาตาสุกังมัณัสสิกโรถาปฏิสาสะมะเตอะมะเตติโพเถวิโก Bhagava โตปัญจัญโญโยม Bhagava เอตถะโวจะ สีโลกมนุษย์กษสามียถาบุมาตตาติตาเยติตากิดใการบาราบิเหติตาตมะหิตาบุโทเทอาวักตากีราโลมหังตาปิทามโนโอธาตมานัสาสุทาวิปัตม์มโนวราวิจามนาวิราปิโยปจัตเตยตวาวันเนกเปรรวันทวยวตตโตอมังก์ยสัตถาตวเกตานีรเตมารเสนาสาวเกตานีรเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาธาปิกโวเยปิกโวเตจะอตตาปะมะกะ อาตปปะมะกะรุงสุตวาพุทตสาสะตัณงแต่สัมปะโรยนังอมนุสสานัทตัณงอภิเษตตามะทังโคตหาตังอตัสสัตติงตัตังเอเกตหาตันังอมนุสสานำมาทัสสงอภิเษตานัตมะทังโคติตาตปาปทาอัตถงตันจ่าทัมพังอภิญญายะวะวากิตวานะจักขุมาตโตอามันตะยิสัทธาสาวะเกตานีระเทเทวกายาอภิกันตาวุเตวิชานาถภิกขวเต เยวังกิตเตยสามีกเระหิอนนุบุปภะโสตตาตาหาตาวายค้าโกมากบิรวันทวายทิมันโตจิติมันโตวานนวันโตยิสตาติโนมตมนาภิกมุภูมิคุนังสมิติงว่นังชาตาหาตาเหียมวะตายากคานนะนะต่วันนิโนติมันโตจิติมันโตวานนวันโตยิสตาติโนมตมนาภิกมุภูมิคุนังสมิติงว่นังตาตากีลาเตตาตายากคานะนะต่วันนี้หนูทิมันโตจิติมันโตวันนัวันโตยิสตาติโนมตมนาภิกามุภูมิคุณังสมิทิงว่นังอินเจเตโซ ลาสาสาฮัสายะคานั่นตะวานิโน่ทมโตเิเตมโตวานุวันโตยิตตาทิโน่หมอธรรมนาวิกมุงภีโกนางจะไม่ติงว่านางเวตาเมตาปจัตตายาคะนั่นตะวานิโน่ทมโตเิเตมโตวานุวันโตยิตตาทิโน่หมอธรรมนาอภิกมุงภีโกนางจะไม่ติงว่านางกุมพิโรราชกาให้โกเวโปละสานิเวทนางวิโยนาตตาตหาตายะคานางปิยุรภาสติกุมพิโรราชกาให้โกซอบอาคาจะไม่ติงว่านางบริมันจาติสังราชาตาลาโตปาษาตติคัมพันธนางอธิปติมหาราชา ýa ta tito ta bị bì tát tha phàm vô entanama mahapara entimanto jatimanto vạn ta năng năng ta kinh cha cha mô ta bá tha ta ti năng ạt thi bá ti mahà ta cha ý ta tito bồ tát bì သေမတောဝါနဝန္တောယသသေနမောသမနာအပကမုန်ပိကုနံသမေတိငောနံပတိမန္တာတိသံဃာရာဇာဝေဒောပကောသသတိနာခနံအတိပတိမဟာရာဇာယသတိတောဝေတာပေတသာဘောအိန္ဒနာမမဟာပရအိန္ဒမတောဇေတိမတောဝါန นวันโตยิ่งตัตินมธรรมนาภิกขมุงปิกุลนางสมิเติงวนังอุตจรัญจาติถังราชากโกวิโรตาปัสสะตติยาคานังอเทปติมหาราชายะ่ตัติโตปัสตาปิตตตาบ่าวอินทนามามหาภาราอินตมันโตจิติมันโตวันนวันโตยิ่งตัตินมธรรมนาภิกขมุงปิกุลนางสมิเติงวนังปุริมาธิตังทาตาละโถทักกินเนนวิโรมะโก ปชิเมนะเวโรปโคปเวโรตลังทิ่ังจตารโรเตมหาราชาธรรมตาเจโรทิจธาธรรมนาทั้งโสวันิกะเประวันทเวตตาเตทังมายาวิโนตาตสอาโควันจนิกาตถาไมยาโกเตนโตัวเวเตนตวิภูจวิภูโตตสหจันทโนกรรมเทศโถจ่ากินุขันโตนิคันโตจัปนาโโอปมันโจจ่เทวโตโตจามาตลิจิตเตโซวนจคันสโพนารโอราชาตโนสโพอัก อากูปัญจสิโคเจวะติมพระโรสตุยวันชะตาเอเจจันเยจราจานโนกันตาปาตาหาราชุปีโมตมนาภิกขมุปปุณังสมิติงวนังอาชาโกนาปธานาคาเวศราตาหาตันจักาปารสตธาอากูปยาคาตหายาติภิยขมุนธาตาราธาจะอากูนาคายสาติโน เอระวัณอมหานาโคสซอปะขาตมิติงวะนางเยนาคราเชตหาสสารันติเิปาติชาภิกขวิสุทธะจโคเวหายะสาเตมันน้มันจะปัตตาจิตาตุปนอิติเตตานามังอภัยยันตธานาคาราชานามาสีตุปันโนโตเขมามากาเสปโตสนัยยวาจาหิวปะวะหิยันตานาคาตุปนาตระนามกังสโสทังติตาวัชุระหะเตนาตมุทังอตุราติตาปัตโรวัสวะเตเตยทิมิตโต สัษตินโนกักจจามหาวิสมาธุราธานเวกตาเวปาจิตเตโชจิตติจะปหาราโทนโมจีสหัสทันตะปริปุตานังสะเพเวโรจนามกาทันในตะวาริงเสนางลาหูปตุมโมปากมงสมโยธานิปันตเทวิคุณนงสมติงวนังปโจเทวาปทวิตเตโชวายโยตถากมงวารุณาวารุณาเทวาสโมจายาตัสสะสหามตากรุณากายิกาอาโกเทวายิสตินโนธาเทเตสะทากยาสะเพ นานาตวันนิโนทีมันโตจะติมันโตวันนวันโตยะตัดทีโนโมธรรมนาพิฆมงค์พิกุณังจะมิเตีงวนังเวโตจะเทวาสาริจะอัตมาจโทเอยจมาจันทันโสมนิสาเทวาจันทามกมาโคปุระกิตาตุลยโตมนิสาเทวาตุริยามมาโคปุระกิตานาคาตานิปุระกิตาวะอาโคมตวราหักกาวะโตังวะโตวะเทโตตะโกปักาบุรินโตโตทถเทเทจ่าทากยาตะเพนนะนาตะวันนิโนที นโตจิมันตวันนวันโติงตัจินมรตมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงว่านางอาาโกตาโปเทวารามันคิดสิขาว่าอริจกาตัโเรชาจอุมาบุพานิพาตินโนวรุณาสหารมาจะอาจุตาจะเนยกาตเลยยะลุจิลาอกูอกูวสวเนติโนธาเทเทตาธากายตเพนนตวันิโนมิทมันโตจิติมันโตวันนวันโตจิ่ตจินมรรตมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงว่นางธรรมานามหาธรรมนามนุส นะโมนุสสังมาคิมชาปโตติกะอาโคอาโคมโนปโตติกะอัฏาโคระโยเทวาเยจโรยิตวะติโนปรากามาหาปารกาอาโคเทวาเยตติโนทะเตเตตาทากายาตะเพนะนาตะวันิโนทิมโตจิตติมโตวันนวันโตเยตติโนมัจมนานวิกามุงปิพุนังตมิเติงวานังตุกากรดมนะอาโดนอรุณาอาโคเวคาณะาตาฮาโอทาตข่าหนะตขไยนะปามุคหาอาโคเทวาวิจักขนาตตาหะกะระชา มหาราชามิศกาจายาสัตตินธนยังอคาปชุญโยโยชิสาวิวาสติ ทาเตเตทาากายาตะเพนะนัตตวันิโนธิมาโตยตมันวันโตสุติมันโตวันนะวันโตยะถาติโมตะมะนะภิกัมุภิกขุนามิติงนเกมยาุติตาจะมะกันตะกาจายะิะเตะการมเตถาโจตินามจะอาสวะนิมนาเรติโนอโอาปรณิมิตาาเทถายาตะเนะนตวันนิโมันโตตมันโตวันนะวันโตยะติโมตะมะนภิกมุภิกขุนามิติง วนางัศรษเตเทวานิกายาเถรนาตะวันนิโนนามาเยนากันจุงเยเจนเยสติษฐีสาวสหปูตชาติมัคีร <resembles> ังโอคตินนัมมะนาสวังตะเกโมคะตะรังนาขังจันตวะติตาติตังสุพัมมาปรมโตฌะปุตตาติมตฌะสหัสสนังกุมารโรติโสจ่าโสะคัสสมิติงว่นางสหัสสพามาโรกนังมหาพัมาปิเถตาติติพิติทติอุปปัโนชิติมโตอุสมากายโยเยตติโตุสเตตัอิสราอโกปเจกัตตวติโนเตตยาม มันจะต่ออากาศหายุติต่อบริวารหรืต่อเจจ่าสามเกยปีเกันเต๋อถึงเตเทวิตพัมมะเกย์มรเสนาภิกษมีปัญตาการนาธรมันที่ยังเอตากันตาปันตาเรเกนาปัตตาโตุโบตมัตตาบริวารเรตาโมโวมุจิตาโกจินะอิติตาทะมาเโนกันเสนางะเปย์ตยีปานินาตระมหันจ่าสรังกระวาระเพระวังยะธาปุวสโกเมโกตนะเยนโตทวิตจุโกตะ ทาโสปจุทาวันติสังกุโตอตยังวเทตันจาสามบังอภิญยาเยาวะกิตาวานาจักุมาตโตมันติยิสตาต้าวะเกตาเนระเทมาราเจนาภิกันตาเทวิชาณัตถิโกโวเสจาอัตตปะมะกะรุงสุตวาพุทธศาสามนาหุิตาราราเขหิปักกามงเลเนสังลมมปิอิชยงสเปวิจิตตังกมาปยาติตายตตินมโมเทนติตหาพุทธเตหิตาวะเกตาเจเนสุตาติบุตสดจุน ละชัยยปกรณ์ Bla, นโมเมพุทธเทชนสารตนะตยะธรรมิกาเทชะปัส hmm. สิทธิปสิเทวานารายะปาระเมตุราสิทธิพมาจะอินทาจะตุจะจะตุโรกาคัมพีรคกาสมุทธาภูตรงขังกาจตัพพมาชัยยะปัสสิทธิพะวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธาทิอุทาทีนาธีนาธีชัยยะชัยยะก้าควรละตลลนิสัยนิรายสายเสนาเมรุราช คนนาราชีชายาชายาคำผีรศพผีนาเคียนทักนาคีปีศาจะปุตตะการีชายาชายาทุนนิมิตาโรคีชายาชายาสังคีสุธาธานมุขขชาชายาชายาว่าลุนน้มุขขาตาตาชายาชายาจำปาทินาขะโกระขันโถกชายาชายาขันชคนตัลงสุกกะระผู้ชงสีหาพยักขะ สีปาชัยยะชัยยว่าลุนนาโมขายาตาชิตตาชิตตาเซนนาเรีบุญนาสิทเทนรดีชัยยะชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยธารณีตาเลสตถาสุชัยยชัยยะชัยยธารณีตาตินทธาชัยยะชัยยกังมังกราลัญยาพวัเเชัยยะชัยยะว่าลุนนาวยักเขชัยยะชัยยรักษเสสุระโคชะเตชา ชายยะชายยพัมเมทัขนาชายยชายยะราชาที่ราชชายยชายยะปัตเวิงสัพพังชายยชายะอรหันตาปจเจกพุทธสาวัางชายยชายยไมเหสุโรหาโรหาินเทวาชายยะชายยพัมมาสุรโคชายยะชายะนาโควีรุมาโควีรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตยโยจักุเวโรวะโรโนปีจะอคิวาโยจะปาชุนโกุมารโรทัตตะรัตโกอัฐาระสะปะหะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสเพชยยะรามโมพระวันตุเตชยาธโมจัสโคจัตถาสปาโรจัชชยะกังเอเตนาชยะเตชนะชยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธะเตชนะหุนตุเตชยะมังค้ัง ชโยปีพุทธศาสนีมตอายังมาราสาจะปาปีมตัปาราชโยทุกโคสยมโพธิมเทปบโมทิตาชัยยะตถาพมมะขนาเมหสิโนชโยปีพุทธศาสนีมโตอายังมาราสาจะปาปีมตปาราชโยทุกโคสยมโพธิมัเทปบโมทิตาชัยยะตาาอินท่า ถ้ามำแหสิมะมะเหสิโนชัยโยปีบรัสสาเตรีมัโตอายังมาราสาจะปาปิมัโตปาราชโยอุโคสยามพุทธิมัเทพบโมทิตาชัยญาตถาเทวะกนามเหสิโนชัยโยปีบรัสสาเสริมัโตอายังมาราสาจะปาปิมัโตปาราชโยอุโคสยามพุทธิมัเทพ มัทเทปโมทิตาชัยยะตถาตุปันนาคนามเหิติโนชัยโยปีโพสสะเสดริมโตอยังมรัสตะจพะปีมโตปราชโยโอโกสยามโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยะตถานาคขะนามเหิติโน ชัยโยปีพุทธศาสนีมะโตอายังมรสาจับพาปีมะโตบาราชโยโอโคสยามโพธิมาเทปโมทิตาชายยะตถาสัพพามะคณาเมหิติโนชัยันโตโพธิยมุเรสกยานังนาธิวันโตโนเอวังตวังวิทยโยหงหีชยยสโสชยมังคะเดออปาราชิตัปางนังแกทิเตปัตวีโพคะเรอภิเตเกสามภาพุทธนังอัครปโตปโมธิตุนาขัดตังตุมังคะรังตุปาพาตังตุโหติตังตุกนโนตุโห สมมหโตจะโสเยทางพามะจาริโสปิทากินังกายกกรมังวาจากามังปะทากินังปิทากินังมโนกามังปนีทิเตปทากินาปะทากินานิัตตวานารพันตเทปทากินเเอเตอัฏฐะรัฐะตุกิตาวิุมหาบุญท้าปสาตเนอโรคาตุกิตาโหทัสหาสเพหียาติพีสุนันโตโพโตโยเยเทวะตมิงทานิอาทิ กตาทีขายุกาตถาหุนตัสุกตาหุนตสัพพธาระคันตสัพพสัตตานังละคันตชินาสาสาชินาสาสนนังยาแกจิปัตตะเทสังสเพโบเรนโตมโนรัายุตกาเรปวสันโตวสังวสาวราหโกโรคาจุปัตวาเทสังนิวาเรนโตจะสัมพทากายสุขังจิตตะสุขังอรหันโตยะถาัะทัง ปสวดธรรมนิยามะสุตังอเวอมเมสุตังเอกังสมยังวกวาสวัติยังวิหะรติชีตตะว่เนอนาถกับบินทิกตตะอารเมตตะรโกปะกวาปิโกอมันเตสีปิโกวติอัตพัททนเตติเตปิโกภะวาโตมัญจันโซโซปะกวาเอตตโวจะอุปาทาวาภิโกเอุปาทาวาภิโกเวตถาคตานังโอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาโตธรรมะติตา ตาธรรมนิยามตาตาสเภสกราอนิจจติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธสติอภัสสเมติอภิสัมพุทธยตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเทติปัญญาเปติปัะเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสเปสกราอนิจจติอุปาทาวาภิกวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตาตาธรรมนิยามตาตาสเปสกราทุคาติตัง ตถาโตไปสามพูพุทธจติอภิสมเมติอภิสามพุทธิตวาอภิสมเมตวาอทิคติเตเตติบัญญเปติปัปตาเปติวิวารติวิภะชาติอุตานีกัลติสเพตกราทุขาติอุปปาทาวาวิโวตภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังเทตาวา ธาตุธรรมะที่ตตาธรรมานิยมตาตะเพตมะอนันตาติตังตถาคตอภิสัมบุญญาติอภิสมเมติอภิสัมบุญเจตวะอภิสมเมตวะอจิคเตเทเทติบัญญัติปติปัญธาปิติวิวรติวิป้าฉติอุตานีก็โดติตเพตมะอนันตาติอัธรรมะโวจาปะกวาอันตมนาเตวิโกปวันตัวปาติตังอภินันุนเติบทสดพระเทศ E ภเทกะรัตะคาถาแปลอติตังนานวาก็เมยานาปฏิกังเคอานาคตังบุคนไม่คนตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยธาตีตัมตับปะทินนันตังอปตะจ่าอาาคตังสิ่งใดแบดีก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังคีรังอสังุมปังสรังวิธาน มานุโปยะบุกไดเห็นธรรมเป็นเกิดขึ้นอย่าะหอน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงไม่คนแคลนขอบคุณประคุณอาการฉะนั้นไว้อันเชีว่ากินจะมาตามปังโกชัญยมนางโสเวความเป็นเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นาโนตองกะเตนามาเซเนนามาจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมาจุราซึ่งมีเศซึ่งมีเสนาเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารที่มาตาเป็นอหร ตะมะตันทิตังทังเวปเทกะ,ตะ,ตะละโตเตสนโตอจกะเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่มเรียวผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดกา,า,ารละอวนแการเกินว่าผู้เป็นอยู่เพียงนาตีเดียวก็น่าชมบทสดธรรมมะสังเวคณะปัจเวคณะแปรสเปนนตะกนาอเนจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปตรระกนาทุกะสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยยกพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งวงท,งทั้งที่เป็นสังขาและไม่ใช่สังขาทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราเป็นของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาริตพังอันเราจะพิ้งตายเป็นแน่แท้มรณะปาริโยสานังเมชีวิตตงังปีวิต ของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนอน,นิย่าตังชีวิตของเราเป็นของไม่เตียงมรณะเมนนิย่าตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จังสังเวทอายังกโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปัสชาวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตเตจักนอนท่าปตวิงซึ่งแผ่นเด่นกะลิงคะลังอีว่าประดุด ดังว่าท่อนไม้และท่อนทวนนิรทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมไม่นมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิโรยนันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปแต่สงวุป,ปสมโมสุโขค,ความเข้าไปสง,งบระดับระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุกอย่างยิ่งสเปสตามะลมะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งบวงกําลังตาโยมะลิมะลิงโสจะ บาลิสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายอัตเทวหังมาลิสามีเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัาทิมเมเอทะสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุรสดไม่ตายอย่างกิจิยังกิจิกุศลังกำมังสเพหิพัต เตหิกายังบุญยังโนอนุโมทันโตุตุนันโตโพโตเยเทวะอัตมิงธาเนอธิขตาธิกายุปัสสาหุนตุตุกิตาหุนตุตุกาปโมจันโตมาตาปิตาตุกิตาหุนตุตุกาปโมจันโตุสเพยาติการุปิตสาหุนตุตุกาปโมจันโตุสเพอายาติการุปิตสาหุนตุตุกาปโมจันโตุสเพปิสปิสาสเพยาคาสเพเปตาตุกิตาหุนตุตุกาปโมจันโตุสเพอาจา ยโยปะยายะสุกิตาหุ่นตัวุคขาปมุจจรตุสเปนะนักขันตาสุกิตาหุ่นตัวุกขาปมุจจรตุสเปธเทวาสุกิตาหุ่นตัวุคขาปมุจจรตุสเปธสามมาตินังตัมิจันตุวะบทสดบูชาหลวงปู่ทวดณโมโพธิสัตวโตอคันติมายะอิติภะคะวาณโมโพธิสัตวโตอคันติมายะอิติภะคะวาณโมโพธิสัตวโตอคันติมายะอิติภะคะวา บทปันติธานกถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีจุเปกเรวติงกเรเตหิงเตหิงตาธรรมะตาเนนารวาวนตโพจิตาสุติงกโดเตห์เตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัดยาโนวักกาจับผีกโวสาลามิกาธานปฏีอุปาสสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสราสปานุภภตาสุกิตาบวันตัเตชราบูชาเยปิจะอัตถะสัมปวังสังเตชะตาตาอัฏฐะโวปปาติการนิยานิการธรรมวารังปฏิ จะเตะสเปริโตกษัตรก็รอนโตสังขยางชาโตเจรังสตังสมธรรมะธาราจโบคาราสังโกหุตุสัมมาโควาอัธายาจะาหิธายาจะอเมหรักโตสัทธโมสเปริธรรมจาริโนวุติสิงตามปาปุเนยมาตเมอริยาปเวทิเตปัณณนาโหตุสเปริปานิโนโพธาสาตเนธรรมาทารังปเวชนโตกเลเทวบวาสติษวุติกา ภาวายะภาวายะสัตตนาถมิทังเนโตมิเม,มทะนิงมาตาปิตา,าจะอรารชังนิจัง,งระกันโตอุตตะังเอวังทำเมนาราชโนปะระะปชังระกันโตตับปทาบทเทวดาอุยโยชนกะกถา บทส่งเทวดาทุกขปัตตาจันนิตุขะพยัมปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจันิโสการโตุสเปปิปานิโนเอตาวะตาจะอมิสัปปะตังวุญยสังปะทังสเปติวานโมทันตุสัมภาสัมปติสิทธิยาตนนางตะทานตัวัทธาโยเสรางลักันตัสัพพะทาปวนาเวตาหัวตัวจันตัเทวตากาตาบทส่มังครักคาถาหัวตัพพังสมังขะรังลักันตัสัพพเทวตาสามภาพพุทธานุภาเวนะโสุตีหัตัวนิรันตระหัวตัพพังสุมังขะรังรักขันโตสัพพเท พตาสามประมานุภาเวนะสตีห์หุ่นตุนิรันตระังโหตุสภังถุมังกระังรักขันตุตาปเทวตาสามพระทังคานุภาเวนะสตีหหุตุนิรันตระังสเปพุะตาพระรุปตาปเทกันจิยังพระรังอนันตานังจัติเชนะรักขังปัตมิสสะพัสโสสเปพุะตาพระราปตาปเทกันจิยังพระรังอนันตานังจัติเชนะรักขังปัตมิสสะพัส สเพปุตตารมตาปเทกาณจิยังพระรงานัตาจเตยนะคังมิสโสสเพปุตตาราปเทาประันตนาจายังพะังนันตานจเตยนะรังวัตถมิสโสสเพปุตตารมปตาปเกาณิยังพระรังอานันตานจตยนะรังวัตถมิสโสสเพปตาปรมปตาปเทกาณิยังพระังานันตานจตยนะรังวัตถมิสโสสเพปุตตาปรมปตาปเกาณิยังพระรังานันตานจเตยนะระังวัตถมิสโส ສະເພພຸດທະພະລະພຸດທປະເຈກະນະຍັງພະທັງອາຈາັງຈາກທຊະນະລະຄັງປະຈຸມິສົບປະຊົນສະເພພຸດທະພະລພປະກະະຍັງພະງອັງຈາທຊະນະລະຄັງມສບປະົ นแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าก่อนน้อมก้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงสมเด็จเจตวันคลายขอทนี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสมเด็จมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาดปรอดภัยจะทุกศกโรคภัยอันตรายทั้งบวงให้มีแหล่งและได้อันสุริตมั่นคง แต็นธมมาอาชีพอันชอบทำกังว่าไม่มีอดอยากยากจน่อญาติได้มีครับพระเจ้า่อให้พระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิทั้งมันในพระธรรมคำสอนแห่งกองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวราทั้งหลายที่ได้อนุชนาศาธุการในวงกศจนี้โปรดประสิทธิประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปส่งผลกระมงคลพระปิตายศดศรีทั้งฝ่ายแล้วฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวทั้งประตูมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอำนวยร้างขึ้น ให้เพียมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันยำปนให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครบครองและบูชาทุกประการเทิน